ผึ้งโพรงที่ผมถ่ายให้ดูวันนั้นนะครับสวัสดีทุกท่าน วันนี้ผ่านมาว่าจะมาดูน้ำด้วยนะครับย้ายไปแล้วนะครับผมย้ายประมาณวันสองวันนี้แล้ว ไม่ทำต่อคือผิดธรรมชาติมันจะไม่อยู่นานนะครับ แต่นี่คือน้ำนะครับผมเนี่ยปิดตาน้ำอยู่ มดขึ้นนะครับมีมดมากวนด้วยเป็นมดคันนะ ผมจะออกมาให้ดูเนาะมันมีน้ำนะครับผม เห็นไหม โอ้น้ำหวานหวานเจี๊ยบเลย เหนียวมากเลยน้ำ เหนียวหนึบเลย เนี่ยครับ ไปเดี๋ยวไปตัดมิ้มที่ผมปลูกไว้ที่ผมรีวิวเมื่อวานนะเพราะว่า ยังไม่ได้ตัดเลยรีบไปตีผึ้งกับพี่แปะนะครับ มีสองลังอีกลังไม่ได้เดินลงไปดูว่าอยู่ไหมนะครับแต่อีกลังอะเต็มแล้ว การปลูกมิ้มนะครับ อันนี้เป็นแผ่นผึ้งโพรงน้องๆเพราะมันไม่มีโพรงเกาะทั้งบ้านผมอะเนาะ มันก็เลยเกาะแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ ก็เมื่อวานไม่ได้ตัดไป ขากลับเลยไม่ได้มาทางนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูหัวน้ำใหญ่จริงๆนะครับ เดี๋ยวจะผูกไปด้วยวันนี้นะครับ หัวน้ำ เดี๋ยวผมจะเอาแต่น้ำรังผมจะผูกไว้อีกน้องๆทำได้นะครับ ตัดรัง ตัดน้ำเอารังผูกไว้ บางทีได้ถึง3เที่ยวถ้าแหล่งอาหารดีพื้นที่นั้นๆดอกประดู่ยังทยอยบานอยู่เรื่อยนะครับ ผึ้งหรือว่ามิ้มเนี่ยมันก็จะได้น้ำหวานแล้วมันก็จะทำต่อแต่ถ้ามันไม่มีน้ำหวาน มันจะน้อยนะครับพอน้อยเนี่ยมันก็จะ ล้างย้ายอย่างน้อยพวกเนี้ย เนี่ยถอดบินหมดนะครับผม แต่ถ้าเป็นรังขาวๆผมไม่ผูกนะผมตัดหมดนะโลกสวยนะครับ เอาไปกินเอาไปขายได้นะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยถามว่ากินได้ไหมได้ครับผมแต่ มันไม่อร่อยมันแดงนะครับก็ ผูกไว้ดีกว่าหวังน้ำนะครับประมาณนั้น
อันนี้สายรัดที่รัดไว้นะครับ
ใช่นะครับเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยผึ้งเขามาพาดไว้ใช่ผมพาดไว้แต่ผมไม่ได้มาเลี้ยงนะครับให้หากินตามธรรมชาติมิ้มไม่ใช่ผึ้งเดี๋ยวพวก ว่าผมอีกนะครับอีกรังนึงมีนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ปลูกไว้เหมือนกัน หยดติ๊งๆเลย <laughs> ไปเดี๋ยวผูกรังนะครับผม ไหนหนูว่า คอนไหนดี แต่ถ้าคอนไม่สวยมันก็ไม่หัวน้ำจะไม่สวย ถ้าคอนตรงๆมันก็จะสวยนะครับ ปลูกไว้รอบแรกตัดไปแล้วธรรมชาติของมันนะครับรอบที่สองเราปลูกไว้ รอบที่สามอันนี้เป็นรอบที่สามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำมันจะเยอะขนาดไหน แต่อาจจะเหลวหน่อยนึงก็ได้เพราะว่าดอกประดู่นะครับดอกประดู่ก็มีส่วนเหลวอยู่นะครับผมน้ำหวานนะครับ เมื่อกี้ผึ้งโพรงมดกวนนะครับผมหนี สู้มดไม่ไหวเพราะประชากรน้อยพอเวลามดมากวนเยอะๆเนี่ย ไม่อยู่นะครับ
เดี๋ยวเราใช้เทปมันไทยมัดนะครับ มัดให้อยู่
เกลือเถาก็ได้ครับผมแต่มันจะเละ อันนี้ธรรมชาติของมิ้มคอนจะต้องแบบนี้นะครับ แต่ถ้าโด่งเนี่ยหัวน้ำจะไม่สวย โอเคเดี๋ยวมันเข้านะครับผม พอเข้าแล้วก็อยู่ อ่ะเรียบร้อยเพื่อนๆเข้าหมดแล้ว อยู่ครับผมแบบนี้นะครับเนี่ยครับผูกไว้อย่างเงี้ยคอนมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเสมอ หน่อยก็จะสวยอยู่นะครับ ไปครับผมดูรังต่อไปนะครับ อ่ะหวัดดีรังที่สองนะครับที่ผมผูกไว้นะครับห่างกันอยู่ประมาณสัก ไม่ถึง500 เมตร นู่นนะครับผม แต่เขต จากห่างไม่เท่าไหร่เนี่ยดูน้ำ เหมือนจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ อ่ะผมลืมนะครับเห็นไหมไอ้ตัวขาวๆเนี่ยผมความจริงเนี่ยถ้าเกิดมีต้องขอบคุณท่านหนึ่งที่ว่า ทำไมไม่เอาไอ้สายรัดขาวๆนะไว้ข้างล่างนะครับ เอาเหลือไว้ข้างๆนะครับอันนี้มันติดเกี้ยวขาวเนาะเนี่ยฮะ มันก็เลยทำหัวน้ำมาไม่เยอะ แต่อาจจะไม่ค่อยมีน้ำก็ได้ตรงเขตนี้นะครับผมเนี่ยมันหากินไม่ไกลนะครับมิ้ม จะหากินแบบใกล้ๆนะครับ ไม่ไกลเหมือนผึ้งนะครับ แต่ตรงเมื่อกี้นะครับประดู่เยอะ ไอ้หลังเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวเขย่าให้ดูนะฮะ เนี่ยครับ จากวันนั้นที่ผมถอดไว้ อันนี้มันก็ใส่ใหม่พอใส่ใหม่แล้วก็อันนี้ใส่ใหม่นะครับผมอันนี้ถอดไปหมดเลย เนี่ยครับอย่างน้อยมันก็ฟักไปถ้าเราไม่กินมันนะครับไม่เอาไปกินนะพูดถึงถ้ามันแก่เนาะแต่ถ้าเป็นขาวๆอะโอเคอยู่อันนี้ไม่ได้พูดมากนะครับผม แต่น้องๆสามารถทำได้แล้วก็มีหลายๆน้องๆหลายๆคนทานทำไมมันทำกิ่งเหนียว สังเกตออกไปจากรังอ่ะตรงนี้จะแตะไม่ได้เลยจะเหนียวนึบเลยเนี่ย หนึ่งทำกันมดนะครับ กันมดที่จะมากินรังมันเนี่ย ถ้ามดเดินมาถึงตรงเนี้ย จะติดทันทีนะครับผมคือเดินมาไม่ได้มันเหนียวนะครับซึ่งมดเนี่ยไม่สามารถที่จะมาได้นะครับ คือวิธีการป้องกันของมันนะครับอันนี้เนี่ยมันเหนียว มดมันเดินมาเนี่ยมันติดแล้วมันไม่สามารถจะไปกินรังได้แล้วนะครับแต่ผึ้งโพรงเมื่อกี้เนี่ยมดเดียด มดคันนะครับผมซัดเลยแต่ประชากรน้อยด้วยผึ้งโพรงนะครับ ไอ้รังเมื่อกี้นะครับมันถึงได้หนีนะครับทิ้งรังไปเลย มันไม่สามารถที่จะป้องกันรัง ป้องกันมดที่จะมาโจมตีได้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมก็กินน้ำไปแล้วมันทิ้งน้ำด้วย <laughs> นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้นะครับผมมาดูมารีวิวด้วยนะครับ พอดีติดธุระที่บ้านด้วยนะครับ ต้องกลับด่วนนะครับ ก็อยากจะไปหาต่อเรื่อยๆนะครับทั้งผึ้งทั้งมิ้มนะครับ เดี๋ยวเจอกันทั้งเหนือนะครับ ผมตัดไว้ตั้งแต่ต้นเดือน5นะครับ ต้นเดือน5ตอนนี้ก็หมดเดือน5ไปแล้วนะครับ แต่ถามว่าน้ำในรังนั่นนะคือน้ำผึ้งเดือน5ไม่ใช่ครับผมทั้งรังเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปไม่กี่วันนี้เองนะครับผม เขาถ่ายมาให้ดูแล้วอยู่เบ้อเร่อเลยครับ สวัสดีครับผม